สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้พาพี่น้องมาโสกหอยค่ะ หอยจูบเขาง่ายแล้ว มา
สิหลายบ่ครับ
ติดตามดูตามชมกันค่ะว่ามื้อนี้สิมานบ่เนาะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ดินทรายเด้อค่ะโสกง่าย
มา
เป็นตะมวนอยู่ เนาะ
บ่ได้หาใกล้ดอกพี่น้อง
ลุ้นกันค่ะว่าสิมานซำใด
สิมีบ่
แม่นจ้ะ
มีหอยหยังเนี่ย
ไอ้น้อคือจังบ่เห็นพ่อบังโอ้นี่ดิ
ไผ โอ้นั่นดิ แม่นบ่ล่ะ เสียงดัง ปึ๊ก
บ่เสียมหน่อยเนี่ยเป็นหยัง
นะ
คือสิโศกดี
โอ้ยเน่า
บ่เน่าจ้ะนี่
เน่าบ่
ดีจ้ะ
บ่ เอา
ว่าหาหูมันเอาเด้อ เสียมอันดินมันเป็นดินทรายสูงง่ายอยู่ดอก นี่ค่ะ หอยกำลังเข้าไง หน่วยใหญ่หน่วยงามเด้อจ้ะนี่ ไอ้น้อบักหอย
เด้หอยเชอรี่
ตัวใดอยู่มันก็สิเป็นหูบ่
ปาดหน่วย
หอยใหญ่ๆงามๆ ต้องหาหูเอาเด้อบาดนี่
เมียน
ตัวใดเป็นหูเป็นปองๆลงเพิ่นก็สิลง เนาะ บ่เห็นไปอยู่พี่
เฮ้ย
นี่ คือแกนๆเต็ม
เต็มบ่ เต็มอยู่นะ
นั่น
มี
ใส่บิ๊กจ้ะพี่น้อง
หน้าดำอยู่
อู้นั่นเห็นบ่
อู้นั่นดิ
อุ้ย อันไหนอันหยังนี่
อิหยังอ่ะ
บอกหอยนา
โอ้หอยนาไว้
เอาไว้ เอาไว้เอาแนว
ลูกลูกเพิ่น
<laughs> มันน้อย
สิได้พ่อโลบ่มื้อนี้
<laughs>
แม่นบ่
นี่เด้
อู้แต่หน่วยใหญ่หน่วยงามเนาะ
เขาง่ายอยู่จ้ะโอ้ย มัน ยังไง
คันห่างๆแน่เพิ่นหน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง
นี่เด้
คันเป็นจี้ๆกันแน่นี่อู้หน่วยเพิ่น
นี่
เด้อู้
เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่นะ อื้อหือ อื้อ
ไปจะได้ล่ะ มันเป็นดีไซน์จังซี่พ้องปัวมวน
เนาะตอนนี้ดิดินี่นี่นี่หนึ่ง สองนะ
ไอ้สอง
นี่ดี นั่นละเออ เอ้า เห็นทีเนี่ยเหรอพี่น้อง <laughs> นี่ดิอู้
นี่
หน่วยไหม
หน่วยใหญ่มาก
แม่น อื้อหือดิ ยังอ่ะอู้พี่พี่
โอ้ใช่หมดเลย
อู้ อู้บ่ได้เอาเกี่ยวมาเกาะหญ้าออกเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ
โอ้้ย
ย โคตรโพบักหอยอีกแล้วครับ อู้มาถึงหมองเนาะ นี่ดิอู้
นี่เด้ หม้องใดมีเครือหญ้าอยู่หม้องนั้นบ่ อยู่ต่ำอยู่เด้อล่ะเนาะ ตัวนี้ก็ต่ำตัวนี้ก็สูง
นั่นดิ หอยหยัง
อะ
โอ้ โอ
อุ้ย้
ย เกือบเกือบ
เกือบ
เกือบน็อกเกือบน็อกเอาเซล
อะเลย
<laughs> อันดิปากดำๆเนี่ย นี่นี่นี่
ไหนปากดำๆ
นี่ใช่ไหมโอ้ผมเมียน
โอ้ตา
นั่น
อืม
เออ
ต้องสูงต้องต่ำแน่ตัวนี้ ลงหอยเด้อ
มึงมึงครับพี่น้อง
นี
บาดมีแต่รุ่น
่ อุ้ยมือ
ใหญ่กว่านี้โปมือ
มือข่อยคือเป็นตะยาน
มือคือเฒ่าแท้
โอ้ มันแตกเนาะมือ
มือซ้ำนี่โตจริงสิซ้ำใดพี่น้อง
มือโจกขี้ต้ม
<laughs>
บ่ได้ลูบคีบ นั่นล่ะมือคนหากินหาอยาก มันก็อยากสิสากสากแหน่จักหน่อย
เฮ้ยนั่นดิอิหยังอ่ะ ถือวังหนึ่ง
มัน
หอยบ่
โอ้ยพี่พี่พี่
แม่นบ่ อืมนั่นดิ
อยู่อ้อมพุ่มหญ้าอยู่
หน่วยการันตีได้เลยมื้อนี้
จัมโบ้จ้ะ
จัมโบ้นั่นดิ โอ
พี่
้
โอ้ บิ๊กวัน บิ๊กทู ใช่
มือนั้นโศกจนมือโพง <laughs> ดิ้น
โอ้ ที่มันแก่นเนาะ
ดิ้นแกน
แต่ว่ามันหลาหลายได้ล่ะ
เอา หอยหยัง หอย
หอยหลี
หอยลี่
พี่
หอยจูบ
พี่
เอา
เจ้าละโตโต
หยัง
จูบ
อุ้ยอยู่กล่องสิแค่นี้
มันอยู่อยู่เป็น
อันดิ
ไผนั่น
โมเมน
พี่
โอ้มื้อนี้บ่ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงจะห่างแต่หน่วยใหญ่ บ่แม่นว่าสิหาง่ายๆเด้อพี่น้องหม้องบ่มีก็บ่มีเด้อเด้
อันดิ แม่น
บ่แม่นว่าสิไปพ้อเอา
เฮ้ยล่ะ แม่นบ่มันเสียงหยัง
ยังสิบ่แม่น เอาติล่ะอุ้ยหน่วย ตูดแซ่บคักแล้วนี่
ลุงจัมโบ้ มื้อนี้เขาก็ อาจสิ แต่งโตแบบ เที่ยวแหน่บ่เที่ยวแหน่ลงทงลงทาแหน่พี่น้อง
มันหนาวเนาะ ใส่หลายสุด
มึง โอ้ สุดก้นกระปูเพิ่นโอ้ยขัวหอยครับพี่น้อง
ผ่าท้องตรวจด้วยครับ
<laughs> สาม <laughs> นี่ดิคือบ่เอา
เอ้
นี่ดังกุ๊กกุ๊กบ่แม่นบ่
โอ้ยแม่น
โอ้ นั่น
โอ้ยหัวใหญ่ ดูติล่ะ อืม
นั่นดิ ดีบ่
มันง่วมเว้ย
ฮะ
มันง่วมมันบ่ดี
อ๋อ
ตัวนี้ไง นะ บักหอยคันง่วมนี่ บักหอยจูบคันง่วมนี่บ่น่ารอดเด้อพี่น้อง
ไปทางเขา
เออค่ะหอยเชอรี่เออแม่นอยู่นี่เด้ อืม
อันหอยเชอรี่เพิ่นสิ เอาเอาก้นเอาข้างเพิ่นขึ้นงวมหน้าอุ้ยเกือบถึก
โอ้ย สอง
สองเลยมั่งนี่
โอ้ยคันแม่นหม้องบักหอยใหญ่มันโสกง่ายสิฟ้องสิม่วน
เนาะ
ก็มีอยู่เด้เดี๋ยวสิไปเลาะหม้องพังสะหม้องนั้นอยู่ ใกล้ๆกันนะ
นี่ดิ
มันเป็นคลองข้างทางเนาะ
แม่น
ลองซับลองหาเบิ่ง
เอาพี่น้อง หม่องเดียวหาหม่องได้จุ่มๆเออ
เออเออเออ
หม่องได้จุ่มๆก็จังค่อยสิถ่ายใหม่เด้อพี่น้องอันนั้นดิ
เออ ปีตั้งกอกกังแกกปี
อุ้ยพี่ นั่นทึ่งๆก็แม่น นี่ดิ
นี่
ว่าสิไปขัวซอยกันเนี่ย พี่น้อง
โอ้ยสิ
โอ้ยฝุ่น อืม อีบเป็นจะได้หน่วยนี่
โอ้ย หนาเลิก
อีบตาโกน <laughs> ได้อยู่บ่
ได้
สงสัยเพิ่นอายุหลายล่ะ
หนารู้
<laughs> อันดิ แม่นบ่ ชนะหอยเชอรี่ปากเพิ่นสิงวม
นี่ตัวนี้คันมันง่วมโอ้นี่ง่วมง่วมเป็นเลยตัวนี้
<laughs> งวมดี
ยังไม่ตุย
งวมดีไม่ใช่งวมเป็น <laughs> เอา หาเคลียร์ซอยกันก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้
อืม
โอ้โหสวยงามมากเลย
แต่ละหน่วยหอยเชอรี่กับบ่แพ้คือกันครับพี่น้อง
กรุดกรุด
เออ
ไปลง
กระเป๋าวางไว้ก่อนปัดเพิ่นสิไปโรงเรียน บ่เขาเอิ้นสาวกระโปรงเหียน มื้อนี้ไปเรียนบ่น้อล่ะเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> เห็นใส่สูทจังซี่หลายแต่บ่ฮอดโรงเรียนเลยพี่น้อง
โอ้ยจักแม่นบ่
<laughs>
เว้าหา
พูดไปพ้ออยู่ในห้างในหยังไปจังซั่นพูดนั่นดิ
อืมแม่น
เนาะ
โอ้ยหอยน่ะ
แต่ก็หลายอยู่พอได้อันนี้เรื่อยๆ ก็บ่ถือว่าบ่มีเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเป็นจุ่มเดี๋ยวมึงหม้องใดสิเป็นจุ่มแน่พี่น้อง
จักสิมีหม้องจุ่มบ่
มันก็ว่าแป๊บเดียว เอ้ยมีแต่ใส่จัมโบ้เลยอู้ได้ฮอดปากผู้ใดได้มาก
ไปนี่บ่
จุ่มละสามครับมุ้งนี้ ฟังพี่น้องอู้ยสองหน่วยนี่ อู้ยนี่ครับ นี่ครับนี่แน่ อู้ มีอีกบ่ ตัวนี้ลงมาตำแน่ครับพี่น้องเฮ้ย เอาใส่
หอยใหญ่
มีจะใส่นี่เด้อพี่น้องผู้ใดได้รอบนี้โอ้
หอย กลาง
แซ่บครับพี่น้อง
กลางถึงใหญ่
<laughs> แมน
กลางถึงใหญ่ถึงใหญ่มาก
แมน เล็กไม่เอา
มันกะสิมีป่นไปแน่แหละค่ะหน่วยหน่วยมาแน่ก็
แมน หน่อยแน่กับบ่เกิน
ลายตา
อันนี้หรอกครับพี่น้อง
รูปได้อยู่
แมน
ละไซส์เนาะค่ะหายาก
หายากบางทีละพี่น้องเทื่อที่โศกได้แต่ละหัว
แต่ส่วนหลายเขาก็ ถ้ามองได้หน่อยเขาก็สิละไปเลย
แมน
เอาได้แต่เอา
นะตัวนี้เพิ่นกำลัง สิเขาไงบ่
น้ำมันแห้งแล้วมั้ง
กำลัง ฮะ
น้ำแห้งแล้วมั้งก็เลยอันนี้แต่บ่ ยังไม่ตุยนะจ๊ะ นี่
เด้หน่วยถึง ตัวนั้น ลุบแล้ววะ
อืมลงได้อยู่
ได้ไหม โอ้ยโกรธแล้วบ่ได้ดอก
โอ้ ไม่ยังมีน้ำอยู่
นะ
อืม ยังว่างน้ำอยู่
โศกโศกโศก ขวาโศกซ้ายโศก
โอ้ย
โศกโศกโศก
อย่ามาให้กำลังใจเด่น จะพี่โซพอบ่พอค่ะ นี่ไปแล้ว
เอ้ย
กระดุดแล้วนึง
ไอ้เหี้ย
แต่แบบกระดุดไปเลย ยังว่าจะ โอ้จะดุดหนึ่ง งัด
กำลังถอยลง โอ้ยหน่วย พี่
อลังการ ใช่
นี่
โอ้ยเห็นแต่หนาเนาะ
โอ้
นี่
เห็นแต่หน้าก็ดีใจแล้ว <laughs>
สามหน่วยโล
เว้ย ว่าแต่ดี
ของบ่คือ
โอ้ย วันนั้นก็มาอยู่ในเขา นี่
ดีแล้ว อยู่ดอก
<laughs> นี่ วะ
โลหนึ่งมั้งเนี่ยถอยคือจังยางถอยหลังบัด โอ้ย นี่
นี่
โลสองโลนี่ละคือ
โอ้เอาออกที่ละ เออพี่ เต็มหลุมอยู่นี่ โอ้มือกล่องจังใดนี่
โอ้กวาง
นี่
โอ้
พี่
โอ้นั่นดิ
เน่าบ่
อุ้ย
อุ้ย ดีอยู่หู
โอ้
หัว
นั่น
ตัวนี้เลย
มีหดอันหน่อยอันใหญ่ บ่แม่นจ้ะ หมดละ โอ้โห
ดิ
อุ้ยหน่วยใหญ่ ไหน
ดิ
ตัวนี้มันน้อย
ไว้
เอาทำผัด นั่นก็แม่นเด้อนั่นมันกระเบื้องอันนี้
เออ นี่
นี่นี่ นี่นี่
นี่ เออ
แม่นบอกหอยบอกวังนั้น
นี่ แมน เอาบักหอยมันดิ
อุ้ยหน่วยใหญ่แท้
หน่วยบักใหญ่
เปิด หอยจูบด้วยนี่ แม่น แม่นบอกหอย
อืมหน่อย
โอ้หนาเต็มดีค่ะ พวกนี้ก็มาเคลียร์แต่บอกหอยเน่าดินอยู่ หมดยัง
หมดแล้ว
ปุ่นมึงสูงสูงเคียงพังหมุนต้องหามี
โอ้มี
หากินน้ำขี้ดินแตกคือ เป็นตาบ่
โกนแล้ว
บ่
เฮ้ย
ไม่ใช่ ฮึ
ยังอยู่ข้างล่างอีก แม่นบ่ บายบายดูสิ
อืม เฮ้ย
นั่น
โอ้ย
เสียงหิน
<laughs>
<laughs> ดีไหม <laughs>
เอาหน่อยเอาไปเอา
เอาคือสีเมิดล่ะครับพี่น้อง
ปลาได้นะจ๊ะ
อิหยังอ่ะ เปล่า
ปลาขวดใหญ่
<laughs> พาพี่น้องเมื่อเฮือดแล้วครับบัดนี้ พ่อละโศก จดว่ามาสายอีกแล้วคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะมาเมืองความหมานของเรา
ไหนสองสามโล
โอ้ได้อยู่ดอก สองสามโลอยู่ครับพี่น้องแต่หอยจูบนี่
หอยจูบหน่วยใหญ่
โอ้หน่วยใหญ่หน่วยงาม
อ่ะมันมาเลยจ้ะ
อ่ะได้ปลาตัวหนึ่ง
ปลาขอติดตุ่ม
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่น ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
พี่น้อง เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากอยู่เด้อค่ะ
คือเก่าพี่น้องหอยคือเก่า
สิพกไหนยังบ่รู้จ้ะ
<laughs> กบพอมือละโต เอา ไปครับไปเหือนไปสั่งมึงว่าสิได้จัก โลกัน
ได้อยู่ดอกสองโล
ไปครับ
หูอยู่จับเบิ่งหูเลยล่ะ จะมียังไง ไหน
อืม
สี่หน่วย เอิดเป็นหน่วยคือเอิดเป็น
เอา
จังไดเนาะ
เป็นลูกบ่ ว่าสิไปเหือน
ก็หอยก็เป็นหน่วย
ว่ากันยังพออยู่เว้ย
นั่นเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่า ว่าสิไปเพิ่นผัดพ่อเด้
เอ๊ะ
นี่หยังล่ะ
หอยเนาะ
เห็นบ่ว่าสิไปพ่อ ผัดขัวขัวขัวบ่พอ เนาะมาสั่งมึง จะได้กี่โล นั่นพี่น้อง สี่โลเทิงคู่ นี่ โอ้สิได้อยู่สามโล นั่นพี่น้องหมาน อู้แล้วหอยหน่วยใหญ่เนาะพี่น้องมึง
ครับ
หอยหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ จัง